สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กลางเดือนมกราคม ฝนทิ้งช่วงมา สองเดือนนะครับ ใบยางแก่แล้วก็ผลัดใบแล้วนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตเริ่มลดลงแล้วนะครับ เพราะว่าความชื้นในดินลดลง ใบก็ร่วงนะครับ คาดว่าอีกไม่นาน ต้องได้ปิดหน้ายางนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เข็มที่สอง ปกติ ต้องล้นแล้วนะครับ ผ่านมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ดูจากสเต็ปการไหลแล้วเนี่ย น่าจะได้ไม่มากกว่านี้เท่าไหร่นะครับ ปกติตรงนี้ต้องหนึ่งถ้วย หนึ่งจุดห้า แล้วก็อีกหนึ่งถ้วยลิตรนะครับ อันนี้ได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรถ้วยเดียว ก็เป็นธรรมดาครับ ใกล้ฤดูกาลปิดหน้ายางแล้วนะครับ ยางผลัดใบแล้ว ปกติก็ต้องพักหน้ายางประมาณช่วงเดือน มีนา เมษา พฤษภา สามเดือนนะครับ ก็แจ้งเป็นข้อมูลไว้นะครับ ระบบเจาะร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนครับผม สวัสดีครับ